สวัสดีครับ พบกับ Channel Toytrick นะครับ คลิปนี้นะครับเรามาดูตัวนี้กันนะครับ เป็นงาน plastic model kit นะครับ เป็นงานจากค่าย SUPERNOVA นะครับ ตัวนี้นะครับชื่อ Mugen Liger นะครับ เป็นรหัส ศูนย์ศูนย์สาม นะครับ ก่อนหน้านี้นะครับมันจะมีออกมาแล้ว สอง ตัวนะครับ เป็นสีน้ำเงินชื่อ Murasame นะครับ เป็นตัวสีน้ำเงินนะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งชื่อ Hayate นะครับ เป็นตัวสีแดงนะครับ ยังพอหาได้นะครับ ตัวนี้เป็นสีขาวนะครับ ผมลองเอาตัวนี้มาเล่นก่อนนะครับ ถ้าถูกใจเดี๋ยวค่อยจัดอีก สอง ตัวนะครับ ใครจะอยากหามาเล่นก็ลองไปหาดูนะครับ กล่องเป็นแบบนี้นะครับนี่นะฮะนี่นะครับนี่ด้านข้างมีแบบประกอบแล้วให้ดูนะครับ ว่าทรงมันประมาณนี้นะครับ กล่องใหญ่เลยนะครับนี่นะฮะเดี๋ยวคลิปนี้เรามาดูตัวนี้กันนะครับเปิดกล่องมานะครับจะเจอคู่มือแบบนี้ด้วยนะครับ คู่มือนี่เป็นคู่มือวิธีการต่อนะครับ ลองเปิดดูนะครับ มันจะมีแผงบอกนะครับว่าใช้ทั้งหมดกี่แผงนะครับ ลองนับดูนะ ผมนับเป็นแผงกันนับตรงชิ้นตรงนี้เขาจะเป็นชิ้นหางด้วยนะครับ เป็นชิ้นหางเป็นลวดดัดนะครับ ก็จะมี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า สิบเก้า แผงนะครับ ต่อกันอ้วกแตกเลยนะครับ คลิปนี้คงไม่ทำสีนะครับ เพราะว่าแผงเยอะมากนะครับ อาจจะทำแค่บางส่วนนะครับ นี่ก็เป็นวิธีการต่อนะครับคู่มือหนามากนะครับ ผมตั้งแต่เริ่มทำสีเนี่ยนะครับ ยังไม่เคยต่อตัวที่มันคู่มือหนาขนาดนี้เลยนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับนี่นะครับ คู่มือนะครับ นอกจากคู่มือนะครับ ก็จะมีเป็นสติกเกอร์แบบนี้มาให้ด้วยนะครับ ประกอบเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็แยกเป็นชิ้นส่วนได้แบบนี้นะครับ เป็นขาคู่หน้านะครับ คู่หน้าคือคู่นี้นะครับ แล้วก็เป็นคู่หลังนะครับ ลองหยิบให้ดูสักชิ้นหนึ่งนี่นะครับ อันนี้คือขาเขานะครับ ก็สามารถจัดท่าได้นะครับ อันนี้น่าจะเป็นขาคู่หลังนะครับ คู่หลังของเขานะครับ เป็นแบบนี้ ชิ้นส่วนแต่ละส่วนที่ประกบเข้าไปเนี่ยมันไม่ได้แน่นนะครับ งานเนี้ยนะครับ มันจะมีแบบหลุดบ้างอะไรแบบนี้นะครับ บางทีถ้าเกิดจะให้อยู่แบบติดทนเลยเนี่ยอาจจะต้องลงกาวนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดจะคิดอยากเอาไปทำสีต่อเนี่ย อย่างผมเนี่ยในส่วนของสีทองตรงนี้นะครับ อยากจะเอาถอดไปทำสีต่อนะครับ เพราะว่าสีมันดูตุ่นๆไปหน่อยนึงนะครับ สีในส่วนของสีทองเนี่ยทุกชิ้นเลยนะครับ ในส่วนหัวก็เหมือนกันนะครับ ในส่วนหัวเนี่ยจะเป็นส่วนที่หลุดบ่อยมากนะครับ ในส่วนที่เป็นแฉกๆเนี่ยนะครับ แล้วตรงนี้คมมากนะครับ จับโดนเนี่ยนะครับ ถ้าจับไม่ดีมีเลือดนะครับ มีเลือดพุ่งนะฮะ และการประกอบเนี่ยมันก็ไม่ได้สนิทนะนะครับ เนี่ยประกอบยากเหมือนกันนะครับ มันก็ยังเห็นเป็นรอยรอยห่างอยู่เยอะเหมือนกันนะครับ ในส่วนนี้ผมก็อยากจะถอดไปทำสีมากเลยนะครับ ชิ้นเนี้ยนะครับ มันน่าจะทำสีแล้วมันอาจจะดีขึ้นกว่านี้นะครับ แล้วชิ้นส่วนมันแบบมันไม่แน่นอ่ะเนี่ยนะครับ จับไปจับมาก็จะหลุดอีกแล้วเนี่ยแบบนี้นะครับเนี่ย นะฮะ ก็พยายามกดกดเข้าไปแล้วนะ มันก็ยังมันไม่ค่อยแน่นนะครับ ถ้าจะเอาให้ยืนแบบอยู่แบบถาวรเลยอ่ะ คือต้องลงกาวนะครับ ทากาวไว้ดีกว่านะครับ ชิ้นส่วนไม่แน่นนะฮะ แต่ว่านี่ผมจะไปทำสีต่อ ผมก็เลยยังไม่ลงกาวนะฮะ แล้วก็เป็นชิ้นส่วนลำตัว นี่ลำตัวเป็นแบบนี้นะครับนี่ นะครับลำตัวเขาจะมีการอย่างนี้ได้นะครับลำตัวการขยับของลำตัวจุดขยับต่างๆนะครับ เดี๋ยวลองเอาชิ้นที่ประกอบแล้วนะครับ มาประกอบเป็นตัวเสือดูนะครับ มันเป็นเสือหรือสิงโตกันแน่นะครับ ตัวนี้ Liger นะครับนี่นะครับ ก็ประกบเข้าไปชิ้นขานี่นะครับ ขาหลัง นะประกบเข้าไปก่อนนะครับ นี่ นะครับ แล้วก็เอาขาอีกข้างหนึ่งมาใส่นะครับ ไอการประกบเนี่ยนะครับ มันไม่ได้ยากแต่ยากตรงที่ว่าไอชิ้นเนี้ยชิ้นเนี้ยนะครับ เวลาเรามีการออกแรงหรือขยับมันเนี่ย มันจะหลุดชิ้นนู้นนี่ชิ้นนู้นหลุดชิ้นนี้หลุดเนี่ยอย่างตรงเนี้ยพอขยับจุดหนึ่งอีกจุดหนึ่งหลุดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันจะเป็น เป็นส่วนที่มันน่ารำคาญเวลาประกอบนะครับเนี่ยอันนี้ก็หลุดอีกแล้วนะครับพอจับไปโดนมันหน่อยมันก็หลุดนะครับอย่างที่ผมบอกว่าอาจจะต้องลงเป็นทากาวไว้เลยนะครับ ถ้าเกิดเราจะไม่ได้ถอดมาทำสีแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับ นี่ก็ขาหลังใส่เข้าไปนะครับ แล้วตอนใส่ต้องระวังอีกนะ เพราะว่ามันมีชิ้นแหลมๆอีก ถ้าเกิดจับไม่ดีเนี่ยนะครับทิ่มมืออีกนะครับ เจ็บอีกนะฮะ เอ่อแล้วก็ชิ้นขาขาหน้านะครับนี่ ใส่เข้าไป นี่นะครับ ขาหน้าอีกข้างหนึ่ง ใส่เข้าไป นี่นะครับแบบนี้ นะฮะแล้วก็เอ่อ ใส่หัวก่อนแล้วกัน แต่แต่หัวเนี่ยมันจุดทิ่มมือเลยนะครับใส่หางก่อนแล้วกันใส่ตรงที่มันไม่ค่อยทิ่มมือนะฮะหางเนี่ยมันจะใส่ยากๆนิดนึงนะครับมันจะเป็นคล้ายๆสายไฟนะเนี่ยหางมันจะสามารถดัดได้นะครับ ทิ่มเข้าไปมันก็ไม่ค่อยเข้าอยู่ดีนะจะเข้าแบบไม่ได้แน่นมาก นี่นะครับใส่หางเข้าไปนะฮะพอใส่หางเข้าไปเสร็จนะครับ เอาจุดที่เอานี่ก่อนแล้วกันหัวก่อนก็ได้ นะครับใส่หัวเข้าไป อืมใส่เงี้ยเนี่ยเห็นไหมหลุดอีกแล้วเนี่ยมันเป็นจุดที่มันน่ารำคาญของงานนี้นะครับมันจะหลุดอยู่เรื่อยเดี๋ยวนู่นเดี๋ยวนี่นั่นหลุดอะไรอย่างเงี้ยแล้วบางทีหลุดมา หลุดตรงไหนมาก็ไม่รู้หาไม่เจอเดี๋ยวก่อนนะ หลุดจากไหนมาวะเนี่ย <laughs> อันนี้ไม่รู้หลุดจากตรงไหนมาเดี๋ยวค่อยดูนะครับเนี่ยหลุดหลุดมานะครับแล้วก็ใส่ดาบเข้าไป นะครับติดดาบเข้าไปอันนี้ อืมนี่นะครับใส่เข้าไปแล้วมันก็จะมีตัวปิดปิดอีกชั้นหนึ่งนะครับ อืมนี่ใส่เข้าไปแบบนี้นะครับและตรงขาเนี่ยนะครับถ้าเกิดเราไม่ได้ติดดาบนะมันจะมีเป็นชิ้นเนี้ยชิ้นสีแดงเนี่ยสามารถมาติดปิดตรงนี้ได้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดเราจะติดดาบนะครับก็ติดเข้าไปเลย นี่แบบนี้นะครับอีกฝั่งหนึ่งก็เหมือนกัน นี่ประมาณนี้นะครับ ก็ลองดูเป็นทรงนะครับมันก็เป็นตัวเท่ๆเลยนะครับสวยๆเท่ๆเลยนะครับตัวนี้นะครับนี่ทำสีเพิ่มเข้าไปทนไม่ได้ นะ <laughs> ครับตอนถ่ายรูปนะครับจริงๆจะปิดคลิปแล้วนะครับหมายถึงจะถ่ายปิดปิดคลิปแล้วถ่ายรูปอยู่พอถ่ายรูปสีมันหมองๆไว้แบบไอ้ตรงที่เป็นสีเหลืองที่ผมบอกอะนะครับสีเหลืองทุกจุดเลยนะครับชิ้นเป็น part สีเหลืองนะมันสีมันหมองมากนะครับมันดูไม่ค่อยสมกับเป็นหุ่นแบบ คือหุ่นแบบสไตล์เนี้ยมันต้องดุกว่านี้จะให้มันดุกว่านี้มันต้องทำเป็นแบบสีโลหะนะครับก็เลยทำเป็นสีทองออกเป็นแบบโลหะโลหะหน่อยเงาๆหน่อยนะครับแล้วก็ทำสีตรงกรงเล็บเพิ่มเข้าไปนะฮะแล้วก็ เอ่อคือผมอยากให้มันดูเป็นแบบหุ่นยนต์ที่มันดูมีความดุดันนะฮะตัวนี้มันมันควรจะดุดันแบบนี้แหละนะครับทำสีเงินเงาเงาอะไรแบบเนี้ยมันจะดูดีกว่าที่มันเป็นแผงแบบพลาสติกมานะครับสีเหลืองเขาเนี่ยไม่ work เลยนะครับสำหรับตัวนี้นะแล้วก็สีเงินที่มันเป็นชิ้นกรงเล็บอะเล็บเท้าอะมันก็ไม่ work เหมือนกันมาเดิมๆคือสีแบบหมองมากนะครับมันไม่แจ่มอะนะครับแล้วก็ตรงที่เป็นสติ๊กเกอร์นะครับสติ๊กเกอร์เนี่ยผมก็พยายามแปะนะครับเพราะว่าเขามีมาให้แปะนะตอนแรกไม่แปะมันก็ดูโล่งๆอ่ะนะครับต่อให้ทำสีมันก็ยังไม่สวยนะพอแปะไปมันก็เพิ่ม detail เพิ่มอะไรชัดขึ้นนะครับแต่ว่าผมกับสติ๊กเกอร์เนี่ยเป็นของแบบไม่ถูกกันเลยนะฮะติดสติ๊กเกอร์ธรรมดาก็แย่แล้วยิ่งเจอสติ๊กเกอร์น้ำเข้าไปอีกนะครับโอ้โหโคตรยากเลยใครเคยติดสติ๊กเกอร์น้ำน่าจะรู้นะฮะคือใจร้อนเนี่ยไปแล้วติดไม่ได้แล้วนะครับแล้วก็มันต้องใช้ความประณีตด้วยต้องแบบแช่น้ำนะครับแล้วค่อยๆเกี่ยวขึ้นมาแล้วก็แปะแล้วค่อยๆเอา cotton bud เช็ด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 แบบ ใช้ cotton bud ในการแบบแนบอะแนบชิ้นสติ๊กเกอร์อะไรพวกนี้โอ้โหผมทำไม่ได้อะไรแบบนั้นอะ <laughs> คือมันก็เลยเป็นที่มาของว่าทำไมสติ๊กเกอร์มันแบบติดบ้างไม่ติดบ้างตามตัวเนี่ยมันหายไปไหนหมดอะไรเงี้ยนะครับคือติดแล้วบางจุดติดแล้วก็หลุดติดมือก็มีนะครับแบบจับๆอยู่อ้าวหลุดติดมือมาสติ๊กเกอร์ขาดอะไรอย่างเงี้ยนะครับตัวนี้มันเป็นอย่างนี้แต่ว่าคนอื่นนะผมว่าเขาทำได้แต่ผมนะมีปัญหาเรื่องสติ๊กเกอร์นะครับจะค่อนข้างใจร้อนนะฮะในส่วนที่ทำสีเนี่ยจะมีเป็นกรงเล็บนะครับแล้วก็เป็นส่วนสีที่เป็นสีทองทั้งหมดจะทำสีมาใหม่หมดเลยนะครับแล้วก็ทำตรงเนี่ยตรงข้างหลังเนี่ยนะครับตรงข้างหลังเนี่ยผมเข้าใจว่ามันเป็นไอพ่นนะผมก็เลยทำเป็นสีเงินเข้าไปแล้วพ่นเป็นแบบคราบเขม่าเข้าไปนะครับไม่รู้จริงๆไปไอพ่นหรือเปล่าแล้วก็ตัดเส้นไปบ้างบางจุดนะครับใช้ปากกากันดั้มเนี่ยแหละตัดเส้นนะครับไอ้ส่วนที่ต้องระวังเนี่ยคือทั้งตัวเลยนะครับมันจะ ตัวเนี้ยนะครับถ้าเราขยับเล่นคือมันมีจุดขยับเยอะแต่ว่าควรจะแบบติดกาวไว้เลยนะครับติดกาวไว้เพื่อที่จะให้มาชิ้นแต่ละชิ้นที่มันประกบกันอยู่เนี่ยมันอยู่อยู่ที่ของมันนะครับ เวลาเราขยับจัดท่าจัดทางอะไรพวกนี้นะครับมันพร้อมจะแบบจะหลุดจะร่วงทุกอย่างเลยนะครับทุกชิ้นเลยถ้าจะทุกชิ้นเลยนะครับชิ้นแหลมๆเนี่ยพร้อมจะร่วงหมดนะครับผมถึงต้องเอาคลิปนี้ผมถึงต้องเอาไอ้ตรงฐานหมุนมามาวางไว้เพื่อที่จะจับส่องให้ดูซ้ายขวาว่ามันสวยอะไรยังไงบ้างนะครับเพราะว่าถ้าไม่ไม่ใช้ตัวฐานหมุนเนี่ยนะครับจับพลิกไปพลิกมาเดี๋ยวหลุดเดี๋ยวหลุดนะครับไม่ต้องถ่ายคลิปพอดีนะฮะในส่วนลูกเล่นของเขาเนี่ยที่ผมชอบนะก็คือเป็นเป็นอะไรเป็นส่วนของใบมีดนะครับใบมีดมันสามารถแบบปรับองศาเล่นได้อะไรพวกนี้นะครับจับท่าจัดทางได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับเดี๋ยวไปดูในรูปดีกว่านะครับเพราะว่าถ้าดู ดูตอนสดๆเดี๋ยวเดี๋ยวร่วงอีกนะครับมันเป็นตัวที่ผมยังไม่ได้ลงกาวอ่ะยังไม่ได้ทากาวเพราะว่าผมจะรู้สึกว่าผมจะต้องทำสีเพิ่มอีกนะครับในบางจุดนะฮะคือข้อเสียของมันของตัวนี้เลยคือมันชอบหลุดนะครับถ้าเกิดแบบไม่ติดกาวเนี่ยมันจะมีปัญหาในการเล่นแต่ทีเนี้ยผมยังต้องการทำสีเพิ่มอยู่ผมก็เลยยังไม่ติดกาวนะครับเนี่ยดาบมันเนี่ยนะครับเท่มากนะฮะดาบเนี่ยมีดาบสองฝั่งอะไรแบบเนี้ยนะครับคือเดี๋ยวไปดูในรูปแล้วกันจัดท่าถ่ายรูปมันจะสวยกว่านะครับมาหมุนๆอย่างเงี้ยมันก็เดี๋ยวก็ร่วงนะครับตัวเนี้ยถ้าเกิดใครแบบชอบหุ่นสไตล์แบบเนี้ยนะครับผมว่ามันก็โอเคนะแต่ว่าถ้าเกิดต้องการจัด action เยอะๆต้องติดกาวนะครับติดกาวไว้เลยดีกว่ามันจะเล่นสนุกกว่าอย่างผมเนี่ยยังไม่ติดกาวนะครับจับก็ร่วงเดี๋ยวก็ร่วงอะไรอย่างเงี้ยนะครับนี่ประมาณนี้นะฮะ อันนี้ผมลองยืนเทียบกับตัวโอเมก้าเลกให้ดูนะครับ ตัวนี้เป็นงานซอยงานแท้นะครับ อันนี้ผมลองยืนเทียบกับตัวเดดเลกให้ดูนะครับ ตัวนี้นะครับ งานแท้ทาคาร่านะครับ อันนี้ลองยืนเทียบกับตัว เอ็ม พี สี่สิบสาม นะครับเมกาทอนนะครับ อันนี้ลองยืนเทียบกับตัวสกอร์นะครับ อันนี้ลองยืนกับกิมล็อกนะครับ งานเวยเจียงนะครับ อ่ะนะครับ มาดูตัวนี้นิดนึงนะครับ ตัวนี้เนี่ยนะครับผมจุดประสงค์จริงๆเลยนะในการซื้อไอ้ตัว Mugen Liger มาเนี่ยนะครับ เพราะว่าผมรู้สึกว่าสเกลเนี่ยมันเข้ากับตัวนี้นะครับ หมายถึงเวลายืนด้วยกันนะมันเข้าด้วยกันได้ แล้วมันก็จริงๆนะครับ ดูสเกลหัวกับตัวนี้กับตัวนี้นะครับ มันใกล้เคียงกันมากนะครับ ตัวนี้อาจจะเล็กกว่านิดนึงนะครับ แต่ว่ามันยืนด้วยกันได้ในร่างสัตว์นะ นี่ผมคงไม่ได้แปลงร่างให้ดู แต่ว่าถ้าเกิดเป็นร่างหุ่นเนี่ยมันยืนด้วยกัน balance เลยนะครับ ดูเท้านะ เท้าของตัวนี้กับเท้าของตัวนี้เท้าใกล้กันเลยนะครับใครสนใจจะหาร่างหุ่นยนต์ไอ้ร่างสิงร่างเสืออะไรเนี่ยมายืนกับตัวตัวนี้นะนะครับ แนะนำเลยใช่เลยนะครับ ตัวของไอ้ Supernova เนี่ยตัว Mugen Liger หรือว่าอะไรอะฮายาเตะอะไรพวกนี้สีแดงสีน้ำเงินสีขาวเนี่ยเอามายืนได้เลยสเกลใกล้กันเลยนะครับ ตัวนี้เนี่ยความสูงมันจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ ผมวัดถึงตรงหัวนี้นะ อยู่ประมาณ ยี่สิบสี่ เซนนะครับตัวเนี้ยนะครับไอตัวเสือเนี่ยนะครับไอ Mugen Liger เนี่ยความยาวมันเนี่ยมันค่อนข้างกินพื้นที่ในตู้นะมันน่าจะประมาณ สามสิบ ถ้าถึงหางเนี่ยประมาณ สามสิบห้า เซนได้นะครับ ตัวเนี้ยถ้าเกิดใครจะไปวางในตู้ก็ต้องเผื่อพื้นที่นิดนึงนะครับ นี่ก็เอามาให้ดูกันนะฮะก็เดี๋ยวปิดคลิปเลยนะครับ เอามาให้ดูประมาณนี้แหละนะครับ จุดประสงค์ที่ผมซื้อตัวมูเกนมาเพื่อจะมายืนกับตัวนี้นะครับ ก็ลองเอามาให้ดูกันนะครับ โอเค คลิปนี้ไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ